สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกันเช่นเคย เรื่องเล่าชาวบ้าน นิทานลูกทุ่ง ลุงบินเป็นผู้บรรยายให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบินด้วยนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่อง ขาดบาทเดียวจะเป็นเศรษฐี ทมกับทวนเป็นพี่น้องกัน พ่อแม่ได้ล้มหายตายจากไปหลายปีแล้ว ทิ้งไรนาไว้ให้ทำคนละนิดคนละหน่อย พอได้ทำกิน ทั้งสองคนก็ได้มีครอบครัว ต่างคนก็อยู่ครอบครัวของตัวเอง มีอะไรสองพี่น้องก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด เมื่อเสร็จจากทำนาก็พากันปลูกผักสวนครัว เอาไว้กินบ้างขายบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแตงกลัว ถั่วฝักยาวฟักทอง เจ้าทมเป็นผู้พี่ เจ้าทวนเป็นน้อง สองคนอยู่กับลูกเมียอยู่บ้านคนละหลัง อยู่ไม่ไกลกันมากนัก แต่ทว่าเจ้าทวนผู้เป็นน้อง ไม่ว่าจะทำอะไร ปลูกผักปลูกนางขาย มีลูกค้ามาลุมซื้อ ไม่ขาดแต่ละวัน วันนี้ก็มีลูกค้ามาใช้บริการหลายเจ้า ทวน วันนี้มีผักอะไรขายบ้าง เมื่อวานข้ามาเอาไป ขายหมดไม่มีเหลือ วันนี้มีกี่อย่างละทวน อ๋อ วันนี้มีสามอย่างครับฟักทองแตงกวาถั่วฝักยาวครับน้าเอาทั้งหมดสามอย่างเลยหรือเปล่าครับ ฟักทองเองขายโลเท่าไหร่ล่ะ อ๋อ ฟักทองผมขายโลละสลึง แตงกวาถั่วฝักยาวล่ะ ขายโลเท่าไหร่ สองอย่างนี้ขายโลละห้าสิบตังค์ครับนะ งั้นข้าเอาสามอย่างเลย เอามาให้ข้าอย่างละสามสิบโลนะ ได้เลยครับนะ เดี๋ยวผมจัดให้ สมัยโน้นยังใช้เงินสลึงเงินบาทอยู่ไม่ว่าเจ้าทวนจะทำอะไรก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ เจ้าทมผู้เป็นพี่ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ทำธุรกิจอะไรก็ลุ่มลุ่มดอนดอน บางครั้งขาดทุนก็มี เงินใช้จ่ายในครอบครัวบางครั้งชักหน้าไม่ถึงหลัง ดียังมีเจ้าทวนคอยช่วยเหลืออยู่บ่อยๆ บางครั้งถึงจะเป็นพี่น้องกัน หน้าตาเหมือนกัน บุญวาสนาอาจจะไม่เหมือนกันผู้เป็นน้องไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นกำไร ผู้เป็นพี่ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไร ดูเหมือนว่าจะขาดทุนไปเสียทุกอย่าง เจ้าทมผู้เป็นพี่ก็ดูเป็นคนขยันขันแข็ง แต่ทว่าทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ บางครั้งเจ้าทมก็ท้อ คิดอยากจะเข้าไปรับจ้างอยู่ในตัวเมือง อีกอย่างคิดเกรงใจเจ้าทวนผู้เป็นน้องชายด้วย น้องชายให้เงินมาลงทุนก็บ่อย ไม่อยากจะรบกวนเจ้าทวนน้องชาย วันนี้เจ้าทวนได้เดินทางมาหาเจ้าทมผู้เป็นพี่ชาย เจ้าทมได้เอ่ยปากบอกน้อง พร้อมกับลูกเมียของตัวเองที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย พี่ว่าจะเข้าไปในตัวเมืองสักระยะ เข้าไปหารับจ้าง ไปหาทุนมาสักก้อน ว่าจะลองเปลี่ยนวิถีชีวิตดู จะดีขึ้นไหม ไม่ว่าพี่จะลงทุนทำอะไร ดูว่าจะขาดทุนไปซะหมด พี่ทมจะไปรับจ้างทำอะไรเหรอ ใครว่าจ้างอะไร พี่ก็จะทำ ลูกเมียก็ให้เขาทำนาอยู่ที่นี่แหละ พี่ก็จะเดินทางไปคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นลูกเมีย หรือว่าเจ้าทวนน้องชายก็ไม่ได้พูดขัด โชคดีนะพี่ทม เดินทางปลอดภัยนะพี่ ขอให้รวยๆกลับมานะ ถ้ายังไงไม่เข้าท่า ก็กลับมาบ้านนะพี่ วันต่อมาเจ้าทมก็ได้ปั่นซาเล้งที่เป็นกระบะของตัวเอง ที่ไว้ใช้ทำมาหากินอยู่ที่บ้าน ออกเดินทางมายังตัวเมือง จากบ้านมายังตัวเมืองระยะทางก็ประมาณหกสิบกิโลเห็นจะได้ เมื่อปั่นซาเล้งคู่ใจมาถึงยังตัวเมือง เจ้าทมก็ได้งานรับจ้างวิ่งผัก เจ้าของร้านเมื่อมีคนมาสั่งผักให้เอาไปส่ง เรียกใช้บริการเจ้าทมให้ไปส่ง ทมทมเอาผักไปส่งร้านเจ๊เยาร้านเจ๊แป้น ให้เจ๊หน่อย สองร้านนะ ได้เลยครับเท่าแก่ เมื่อส่งผักเสร็จ ขากลับก็เก็บขวดเก็บกระป๋องใส่ติดรถซาเล้งมาด้วย เพื่อสะสมกันไว้เยอะๆก็จะได้นำไปขาย บางวันตอนกลางคืนก็ออกไปหาเก็บของเก่าตามถังขยะมากองไว้ บางครั้งเจ้าทมก็ไปรับจ้างเทปูนทำก่อสร้างทำทุกอย่างที่มีคนว่าจ้าง ได้เงินก็เอาไปให้ลูกเมียพอได้ใช้จ่าย งานหนักการเบาเจ้าทมทำทุกอย่างไม่เคยบน่น แต่ทว่าการเป็นอยู่ครอบครัวก็ยังไม่ดีขึ้น เงินที่ได้มาก็เอาไปใช้หนี้เขาด้วย เจ้าทมแอบกู้เขามาก็ยังใช้เขาไม่หมด ไม่กล้าที่จะบอกเจ้าทวนน้องชาย เจ้าทมก็ได้เช่าห้องเล็กๆอยู่ตามลำพังเพียงคนเดียว มากล่าวถึงท่านเทวดา ที่มองดูเจ้าทมอยู่บนสวรรค์ตลอด เทวดาท่านยังรู้ว่าเจ้าทมเมื่อชาติปางก่อน ยังเป็นหนี้เป็นสินเขาอยู่ เมื่อได้มาเกิดชาตินี้ เจ้ากรรมนายเวรที่เจ้าทมเป็นหนี้เขาอยู่ เขาก็ตามมาจองกรรมจองเวร เทวดาได้ติดตามมองเจ้าทมอยู่ตลอด มองเห็นเจ้าทมไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาก็ทำทุกอย่าง เป็นคนค่อนข้างจะขยัน แต่ทว่ายังมีเจ้ากรรมนายเวรติดตัวอยู่ เย็นวันนั้นเจ้าทมกำลังจะเอนหลังนอน อยู่ๆก็มีเทวดาองค์หนึ่งมาปรากฏตัวให้เห็น ยืนอยู่ตรงหน้าในห้องนอน จะว่าฝันก็คงไม่ใช่ เพราะว่ายังไม่ได้นอนหลับ มองเห็นเทวดาองค์นั้นรูปร่างสง่างาม ทั้งเนื้อทั้งตัวเต็มไปด้วยสีเหลือง เสื้อผ้าก็ออกแสงระยิบระยับคล้ายๆทองคำ เจ้าทมเมื่อเห็นก็ตกใจ เทวดาก็มองเห็นว่าเจ้าทมตกใจ เจ้าไม่ต้องตกใจ ข้าจะมาบอกข่าวดีให้กับเจ้า เมื่อชาติก่อนเจ้ายังมีหนี้มีสินเขาอยู่หนึ่งร้อยบาท ให้เจ้าทำบุญไปใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรให้หมด ทำบุญให้ครบร้อยบาท ใช้หนี้เขาหมดเมื่อไร เจ้าจะรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทันที ท่านเทวดาพูดจริงหรือครับ ข้าจะพูดเล่นกับเองทำไม ข้ามองเห็นเจ้าเป็นคนดี เป็นคนขยัน น้องชายเจ้าเขาไม่มีหนี้สิน ติดตัวมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อเขาเกิดมาชาตินี้เขาจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ก่อนที่จะกลับเทวดาก็ยังได้ย้ำอีก เจ้าอย่าลืมทำบุญให้ครบร้อยบาทนะ ครบเมื่อไหร่เจ้าจะเป็นเศรษฐี เจ้าทมลองเอาเล็บหยิกหนังของตัวเอง เห็นว่ายังเจ็บ คิดว่าตัวเองไม่ได้ฝันไป แต่ถ้าว่าเจ้าทมก็ไม่ได้นำเรื่องนี้ไปบอกลูกบอกเมีย หรือว่าบอกน้องชาย ตั้งแต่นั้นมาเจ้าทมก็ได้ทำบุญตามวัดบ้าง บางครั้งทำห้าสิบสตางค์ บางครั้งก็ทำหนึ่งสลึง บางครั้งก็ทำหนึ่งบาท สมัยก่อนโน้นบ้านไหนทำบุญสิบบาท แสดงว่าบ้านหลังนั้นจะต้องรวยเป็นเศรษฐี สมัยนั้นเนื้อหมูกิโลละห้าบาท เงินห้าบาทสิบบาทกว่าจะหาได้ ต้องใช้เวลาทำงานหลายเดือน เจ้าทมเมื่อทำงานได้เงิน ก็เข้าวัดไปทำบุญ ทำสลึงบ้างสองสลึงบ้าง วันเวลาก็ผ่านไปเป็นปี เจ้าทมมีเงินก็เข้าวัดทำบุญ บางครั้งสามสี่เดือนถึงจะได้ทำบุญสักห้าสิบสตังค์ เงินทองค่อนข้างจะหายากพอสมควร แต่ถ้าว่าทำสลึงสองสลึงกว่าจะครบร้อยบาท ค่อนข้างจะใช้เวลานาน เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เจ้าทมก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนมีสตุงสตังค์ หาเช้ากินค่ำเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มีค่าหมด เจ้าทมก็ไม่เคยได้นับว่าทำบุญไปกี่บาทแล้ว มีเงินเมื่อไรก็ไปทำ ไม่มีก็ไม่ทำ เลยจำไม่ได้ว่าตัวเองได้ทำไปกี่บาทแล้ว เจ้าทมทำบุญมานานพอสมควร ไม่เห็นว่าจะรวยสักที คิดว่าเทวดามาหลอกเล่นๆ แถมยังด่าว่าเทวดาอีก น้อยแน่ท่านเทวดา แหม ไม่ต้องมาบอกให้ข้าทำบุญอีกนะ ข้าทำจนไม่มีเงินติดตัวแล้วไม่เห็นว่าจะรวยสักที ไม่ต้องลงมาหลอกชาวบ้านอีกนะท่านเทวดาอย่าลงมาให้ข้าเห็นนะ ข้าเห็นเมื่อไรจะเอาขวานจามกระบาลเลยเชียว เจ้าทมก็โมโหเมื่อเทวดามาบอกให้ทำบุญครบร้อยบาท แล้วบอกว่าจะเป็นเศรษฐีถูกรางวัลที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ทำงานอยู่สองสามปีก็เริ่มจะท้อ แถมยังโดนท่านเทวดามาหลอกอีก แหมข้าเคยเห็นแต่ผีมันหลอกเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละเทวดามาหาหลอกชาวบ้าน มีวันหนึ่งเจ้าทมเคยไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อท่านก็เคยดูลายมือให้แล้วก็เคยทัก โยมหมั่นทำบุญนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรเขา ลายมือโยมไม่ธรรมดานะนี่ เส้นวาสนารู้สึกว่าจะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น มันทำบุญเดี๋ยวก็เป็นเศรษฐีนะโยม เจ้าทมก็คิดว่าโดนเทวดาหลอกยังไม่พอ ไปที่วัดหลวงพ่อยังบอกให้ทำบุญอีก โดนหลวงพ่อหลอกอีก ตอนนี้เจ้าทมก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ยังบ้านของตัวเองอยู่กับลูกอยู่กับเมียตั้งแต่นั้นมาเจ้าทมก็ไม่คิดที่จะทำบุญอีกต่อไม่ว่าลูกเมียจะไปทำบุญอยู่ที่วัดไหนเจ้าทมก็ไม่คิดที่จะทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นงานผ้าป่าหรืองานกฐิน เงินสลึงหรือสองสลึงก็ไม่คิดที่จะทำ ช่วงนี้เวลาผ่านไปหลายปี ทุกครั้งที่มีงานบุญเมียเจ้าทมบอกให้ผู้เป็นสามเข้าวัดไปหาทำบุญ เจ้าทมก็ไม่สนใจแถมยังบอกลูกเมียอีก อยากจะไปทำก็ไปทำเองข้าเบื่อเหลือเรื่องทำบุญ ไม่ว่าลูกเมียจะไปทำบุญที่ไหนเจ้าทมก็ไม่เคยขัดลูกเมียแต่ถ้าว่าตัวเองไม่ยอมทำเทวดาท่านอยู่บนฟ้าท่านก็นั่งมองดูแถมยังรุ้นให้เจ้าทมทำบุญ นั่งรุ้นใจจดใจจ่อว่าเจ้าทมมันจะทำบุญไหมเทวดาท่านก็นับอยู่ว่าเจ้าทมทำบุญไปเท่าไหร่แล้วตั้งแต่เจ้าทมทำบุญมา เป็นจำนวนเงินเก้าสิบเก้าบาทพอดี คงเหลืออีกหนึ่งบาท ถ้าเจ้าทมทำบุญอีกหนึ่งบาทก็จะครบร้อยบาทพอดี ถ้าครบร้อยบาทก็เป็นอันว่าใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรหมดแล้วที่เป็นหนี้เขาแต่ชาติปางก่อนเทวดาท่านก็รู้หมดว่าใครเป็นหนี้ใคร ใครเป็นหนี้ใครอยู่ชาติไหนใครเป็นหนี้กันเท่าไรขาดเหลือเท่าไรที่จะต้องใช้หนี้เขาแต่ถ้าว่าตัวเจ้าทมไม่รู้ว่าตัวเองทำบุญไปกี่บาทแล้วเจ้าทมก็คิดว่าตัวเองทำบุญมาเยอะแล้วไม่รวยสักทีเลยไม่คิดที่จะทำบุญต่อ ตกมาคืนนั้นเทวดาเห็นว่าเจ้าทมทำบุญมาเยอะแล้วขาดบาทเดียวก็ครบหนึ่งร้อยบาทตามจำนวนที่ต้องใช้หนี้เขาแต่ชาติปางก่อนเจ้ากรรมนายเวรก็เลยตามติดตัว ท่านเทวดายอมที่จะผิดกฎสวรรค์ลงมาเข้าฝันบอกเจ้าทม ทมเอ้ย ทำบุญใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรให้หมดซะจะได้ไม่มีหนี้สินต่อกันขาดอีกบาทเดียวก็ใช้หนี้เขาหมดแล้ว เมื่อใช้หนี้เขาหมดแล้วเจ้าก็จะรวยเป็นเศรษฐี ถูกรางวัลที่หนึ่งสองงวดซ้อน ในความฝันเจ้าทมยังได้ด่าเทวดาอีก แหมยังมีหน้ามีตามาหลอกข้าอีกเหรอ ยังกล้ามาบอกข้าทำบุญอีก ข้าไม่เชื่ออีกแล้วเทวดาเทวดา ยังไม่รีบไปอีก เดี๋ยวข้าก็เจิมด้วยขวานให้หัวแบะออกเป็นสองเสียงเลยนี่แหมไม่มีงานทำหรือไงเที่ยวมาหาหลอกชาวบ้าน เทวดาเห็นว่าเจ้าทมลากขวานออกมาจะฟัน เทวดาก็เพ่นสิครับใครล่ะที่ไม่กลัวขวานก่อนท่านเทวดาจะไปก็ยังได้เรียกสั่งอีก อย่าลืมทำบุญนะอีกนิดเดียวก็รวยแล้ว ท่านเทวดาองค์นั้นก็ได้หายไปในพริบตา เมื่อเจ้าทมตื่นขึ้นมาก็ยังนั่งด่าเทวดาอีก แหมยังมีหน้ามากล้าบอกให้ข้าทำบุญอีกนิดว่าจะเป็นเศรษฐี ข้าก็ทำมาตั้งเยอะแล้วก็ไม่เห็นว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งสักที สงสัยเทวดาองค์นี้ไม่บ้าก็บ้องแล้ว เที่ยวมาหาหลอกต้มชาวบ้านไปวันๆวันต่อมาวัดที่บ้านก็ได้มีงานทอดกฐิน เจ้าทมได้เดินทางไปยังวัดกับลูกเมียด้วย เมียกับลูกก็นั่งอยู่ติดกัน เมียเจ้าทมก็เอามือสะกิดบอกให้ผัวไปทำบุญ พ่อมึงเอานี่เงินไปทำบุญต่อยอดกฐินเกิดชาติหน้าจะได้ไม่ยากจนเหมือนชาตินี้ เมียเจ้าทมก็ได้หยิบเงินหนึ่งบาทมาให้เจ้าทมไปทำบุญต่อยอดกฐิน แม่มึงไปทำเองเถอะพ่อทำมาเยอะแล้ว พาลูกไปทำบุญต่อยอดกฐินกับเขาไป ผู้เป็นเมียเมื่อเห็นว่าผัวไม่ไปก็เลยเอาเงินบาทนั้นไปทำบุญต่อยอดกฐิน ท่านเทวดาก็นั่งมองอยู่บนฟ้าก็ได้ถอนหายใจ เออเจ้าทมเอ้ย เอ็งทำบุญอีกบาทเดียวก็หมดหนี้หมดสินกับเขาแล้วจะได้เป็นเศรษฐีอีกไม่กี่วันก็ไม่เอาน้อเอง ข้าก็ไม่รู้จะช่วยเองยังไงแล้วทมเอ้ย เวลาก็ผ่านไปแปดเก้าปีเจ้าทมก็ยังไม่เคยคิดที่จะทำบุญ ผ่านมาอีกไม่กี่ปีเจ้าทมก็ได้ล้มป่วยเสียชีวิตจากลูกเมียไปอย่างสงบ บุญใครทำใครก็ได้เรื่องบุญเรื่องกุศลของแบบนี้ทำแทนกันไม่ได้ ถ้าเจ้าทมมันทำบุญทีละสลึง สี่ครั้งก็ครบบาท แต่ถ้าว่าเจ้าทมก็ไม่ยอมทำ นี่แหละที่โบราณเขาบอกว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ท่านเทวดามาบอกมาเข้าฝันยังหาว่าเทวดามาโกหกมาหลอกเขาเรียกว่าวาสนาไม่ได้เป็นเศรษฐี เจ้าทมก็เกือบจะเป็นเศรษฐีขาดบาทเดียวแท้ๆ เจ้าทมเอ้ยทำบุญหวังสิ่งตอบแทนก็เป็นแบบนี้แหละ ตอนที่เมียให้ตังไปต่อยอดกฐินหนึ่งบาท ถ้าเจ้าทมรับเงินไปต่อยอดกฐินตอนนั้นก็คงจะรวยเป็นเศรษฐีไปแล้ว สำหรับนิทานเรื่องขาดบาทเดียวก็เป็นเศรษฐี ได้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุข สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ